าท
เอามาสบายดีไปลุงพร้อมกันกับแม่
ตั้งบาท
มากราบสบายดีไปลุงกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่อยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศบอกแม่
สวัสดีปลุ ง ดังบาท
ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
อยู่ลาวอยู่ไทยต่างประเทศปาลุงทุกทานพอได้ไหม มาลูกส่องอันน้องอาเนยได้
ช่างน้องอันนึง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งน้องอาเนยหน่อยเด
ตาม จังเลยบ๊าย้บาย
อ พบพ่อกับสั่งน้องอาเนยอีกแล้วมื้อนี้แม่น้องอาเนยกับน้องอาเนยสิทำเมนูให้สร้างกินเนาะอีหลาสิเฮ็ดเมนูหยังกับแม่ บอกปาลุงเลยไหม
นูหายชาติ
เมนูสิลาบปลาลาบเหนียวเนาะเมนูสิลาบปลาเหนียวพี่น้อง บอกปลาลุงได้ไหมหูดังไปยังจังบาทนะดำๆนะ
บาทดำดำ
ไปยังจังบาท อันนี้ตำประตูบอกว่าลุงนะแม่
ลุงเต็มประตูหัวบาท
หัวผาดเลย โดยวันนี้
ลุงหัว
โอ้ ป้าไปเบิ่งเมนูแม่น้องอเนยกำลังสิทำกับข้าวพี่น้อง นี่พี่น้องแม่น้องอเนยสิทำเมนูเนาะ อีหลาเนยไปตากล้องให้แม่บ่ โดย
เด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเด้อสุขุสุขคนเนาะแม่น้องเนยตอนนี้ก็ผักปลาพี่น้องเอ้ย มีแต่สิ่นล้วนๆนี่แม่น้องเนยสิลาบเหนียวเนาะ ว่าโหลดเขาจะมายัง มาจับเด็กหน่อยมาจ้ะ เขาจะทอยไปทางใดน่ะ
จักรถเนี่ยไป
ทอย โอ้คิดว่าเขาจะมาแต่ใส่ไผ่ซะหรอ เขาจะมากราบโหลด ผักปลาสิลาบเหนียวพี่น้อง
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อย่าจับได้
ง่าย
ลาบเหนียวเนี่ยคือจะว่ายากเติบเด้อพี่น้องเพราะว่า ตำอีกเนาะต้องมีตำมีหยังอีก ลาบยากได้ลาบเนี่ยตำให้มันผุให้มันหยังเนาะ ถ้าผักปะนี่นะเห็ดสมปลาก็ได้พี่น้องเห็ดหยังก็ได้ เห็ดสมปลาที่เขาเอิ้นว่าสมปลาโดสมปลาโดนะห่อใบตองนะป้าตอง ใบตองสามห่อเต็มกระซ้ำ พวกก็จะดูห่อเนาะเอาแต่ใบตองมาห่อปลาน้อยเดียวสำนี่แหละ ถ้าบ่น้อยกว่านี้ปลาน่ะไปแปร น้อยกว่านี้นะ
ชิปป้า
ประมาณ ซ้ำนี่แหละพี่น้องน้อยๆเห็นเป็นเหลี่ยมแบบนี้ ห่อละ3ห่อละ10,000พอได้ ห่อใหญ่เขากำแน่นๆปัดเลยแท้จริงนะใบตองแน่นๆนะพี่น้องเลยแต่ว่าปลาน้อยเดียวแต่ว่าโอ้ย แม่น้องเลยนะบ่ซื้อบ่บ่วะมาจ่าให้ก็สมใบตองบ่แม่นสมปลา บ่ซื้อได้ เคยเห็นแหละก็ได้ว่าแซ่บบ่หลายแต่เห็นห่อบางใหญ่เนาะ ว่ามีแต่ ใบตองพี่น้องเอ้ยตอนนี้เราก็สิไปตำเนาะ ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้อง
ไปไหมไปเบิ่งน้องมึง
นี่พี่น้องแม่น้องเนยผักแล้วเป็นเนื้อปลาล้วนๆเลยเนาะพี่น้อง เนื้อปลาล้วนๆเลย ตอนนี้ก็สิมาละพี่น้องเอาตำก่อนเนาะ เอาเนื้อสีนปลาลง ปลา ต้องตำสีนปลา ละเอียดก่อนพี่น้อง ยากเด้อลาบปลาลาบเหนียวพี่น้อง อ้าวแม่นางน้ำหน้าตี้ตังอีหลาอยู่พู สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้อง ตอนหนึ่งแม่น้องหนึ่งก็ตำ ไปโอ้เห็นว่าใส่เสื้อนี่ครับ ใส่ทางในอยู่แล้วจ้า <laughs> นุ่งสบายมันเย็นดีพี่น้องเอ้ย ตำเพื่อสิเละเนาะ ลาบเนี้ยต้องตำเป็นว่านะพี่น้องเอ้ย บ่นั่งสูงดอกนั่งต่ำๆเอา ใส่หัวแตกสบายดีบ่ลูกงามๆนะลูกน้ำน้องน้ำน้อง
ไปลูก
ก้มหัวลงน้ำน้องก้มหัวลงก้มหัวลงงามๆ
ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว เยอะเยอะ
ลาบปลามันติด
แม่เจ็บปากแม่ แม่ชายาด้วยแม่
ทายาบ่ไปพอท่าให้ลูกยาในขังกระตุกหน้ามันเด้ เสื้อหน่อยอาการก็เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้ไข้พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าอาการเพิ่นดีแล้วเนาะ
ไอเชียร์หน่อยไปชักยา
ซักยานะ คืนนี้ก็บ่ได้ไข้ตอนนี้ก็นอนรับปุ้ยเลยพี่น้องอากาศเย็น อากาศอันแบบครึ้มๆฝนเนาะ
ไอเชียร์หน่อยอาเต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 
นั่นนะว่าอย่าง อย่าดื้อ
ไอเชียร์หน่อย
อย่ากระนุ่งส่งข้างในอย่าเด้อบอกว่าลุงนะแม่ นุ่งส่งขาสั่นทางในอย่าเด้อนั่งลงไม่ได้นั่งงามๆลูกนั่งงามๆนั่งงาม น้ำมันอุ่นแล้วบ่นี่ ต้องแบบว่าวิธีเขาไม่น้องเนยลาบเหนียวนะพี่น้องต้องต้มมันต้มน้ำร้อนต้มน้ำปลาแดกเนาะต้มน้ำปลาแดกให้มันแบบว่าให้มันอุ่นๆแบบเย็นแน่นะจังใส่ถ้าไปใส่ความร้อนบ่ได้พี่น้องมันบ่ขึ้น สีนปลามันบ่ฟูนะแบบมันสิได้น้อย ปลาตัวหนึ่งเอาเต็มขกก็ได้ลาบเหนียวน่ะ ตำมันก็สิผุผุผุเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยต้องให้น้ำมันอุ่น บอกนานัดเก็บผักหอมให้แม่ได้ลูก นานัดเอ้ยเก็บผักหอมให้แม่แน่ เมื่อในทีมงานสั่งก็มาแค่กลุ่มเดียวพี่น้องกลุ่มหนึ่งเพิ่นหยุดเนาะเพิ่นไปธุระกัน มากลุ่มเดียว เก็บมาน้อยแท้ จักหน่อยจะให้ปลาลุงเบิ่งใหม่ <laughs> ทำไมนั่นก็ เป็นใส่เครื่องเรียบร้อยพี่น้องก็ลืมให้ปลาลุงเบิ่งค่าแต่ คนกับอันนี้เนาะ โอ้ ลาบปลาแม่น้องเนยพี่น้องเอ้ย มันคือลาบเหนียวนะพี่น้องเนาะ นี่เอิ้นว่าลาบเหนียวเนาะ คันตำคักๆมันนะว่าเอาได้ เกือบเต็มโคกได้พี่น้องเอ้ยปลาตัวเดียวกันเลย แม่น้องเนยสิขัวนำเนาะแม่น้องเนยบ่ได้กินดิบเลยพี่น้อง สิขัวสร้างพะกา สิเฮ็ดเป็นซองอันเนาะซองอย่างแบบดิบหน่อยนึงขัวแน่เนาะส่วนมากเพิ่นก็ ถ้าเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนตอนนั้นน่ะเพิ่นก็กินสุกพี่น้อง ว่าลวยลาบปลาพี่น้อง โอ้นั่นนี่ก็ลายเด้อซองถ้วยเพิ่นเด้อพี่น้องโคกบักใหญ่เนาะ สีมือมันน้องเอาน้อยมานี่โอ้ ทำสีแสะทำสีนัวพี่น้องเอ้ย มันคือมันน้องเอาเนยขัวซุกพี่น้องสิขัวเนาะลาบปลา มาเด้อพี่น้องมากินลาบปลาซีมือแม่น้องอาเนยเด้อจ้าปลาลุงทุกท่านเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องอาเนยตลอดมาพี่น้อง ครอบครัวแม่ใหญ่เจือนพี่น้องเอ้ย ขอสุกแม่น้องอาเนยก็สิแต่งใส่ผ้าขาวเนาะ แต่งไว้แบบถึงเวลาเพิ่นกินก็ย่อลงไปเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไว้เนาะน้องเสือน้อยนอนน้องนัดเป็นคนไปกวยน้องเสือน้อยถ่า นอนรับสบายเลย ถ้าเพิ่นสาบเลยพี่น้องเอ้ย
แหละที่เขาไม่เหรอ ที่เขาแล้วตาลงนู่นนะ ที่เขา
เออติบข้าวอยู่กับตาโลด โอ้
ฮะ ไม่ได้
ทางนี้แล้วมานี่แล้วนี่เนาะ
ไม่ได้
แล้วมานี่ทางนี่
โอ้ยสามมื้อไปแล้วสามมื้อ
ประมาณ3 มื้อบ่
โอ้หนาวใช่เนาะ
พ่อใหญ่จักไปใส่แบนไปเบิ่งงัวบ่
มันหยอกแล้วเนาะ
บ่เห็นเพิ่น เพิ่นโบกเลยพี่น้องสาปูนเนาะ นี่ก็ สร้างห้องน้ำมันหยุดเพิ่นบ่ได้มาเนาะ
นั่นเอา
ฮะ
พ่อบ่จัง
มีสองคู่
ฮะ
สองคู่
เนี่ยสองคู่กับทั้งพี่กับสอง เป็นสี่
รถหนึ่งรถเข็นหนึ่งนะ
อันนี้กับผู้นึงอยู่ทางในพี่น้อง ก็สิมืดตื้อๆตอนเปิดไพ่เนาะมืด <laughs> ปิดแล้วมืดแล้วบัดนี้ แนวกินเห็ดแล้วเด้ออ้ายเด้อ
เออ
เฮางุ้มมานั่นทางขึ้นเนี่ยอยากเอาลงมากินแล้วเด้อ
เออ
เรียบร้อยเบิดแล้วทิพขาวลงมากินโลด สิเมื่อเฮือนก่อนจักหน่อย ไผน้ออยู่เฮือนน้อฝนตกพี่น้องเปื้อนเบิดนี่ อึ๊บ สาวหัวแตก เสื้อน้อยนอนบ่
ไม่รู้ ดูเอง
ยังหลับอยู่พี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
อันนั้นกินนมหมดเลยเนาะ
กินแล้วกล่อง
พ่อใหญ่ไปใส่
ไปหน้า
พ่อใหญ่ไปหน้า <laughs> จะมายิ้มไปได้ช่างดี จะมายิ้มไปได้ช่างดี นี่เตก เฮ็ดแต่น้องเลยลูก
ขึ้นจะเดินเชื่อขึ้นจะเดินเชื่อขึ้นจะเดิน ขึ้นจะเดินเชื่อขึ้นจะเดินเชื่อขึ้นจะเดิน
มุยานตามดิเนย มุยานตาน้องเสือน้อยว่าพนาตาละเลอะนะนะ
เลยว่าไปเลย
เนย เนยเนยเด้อพี่น้อง เสือน้อยกับไข่แน่ละเด้อเนี่ยคิงกับโอ้ยคิงธรรมดาละเนี่ยบ่ได้ห้องอันละเด้นี่
ไอ้เขียนอะไร
คนเก่งนี่เด้นะคนเก่งนะเพิ่น
นี่ได้เลย
เอื้อยกันนะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากเบิ่งผักส้มคลิปต่อไปเด้อ สบายดีเด้อปะลุงทุกท่านสบายดีปะลุงนะแม่ลูก ยิ้มปุยปุย
แม่
พื้นพื้นเบิ่งเบิ่ง
ขึ้นแต่เดินชื่อขึ้นแต่เดินมึง
ถึงเท้างามไปลี ถึงเท้างามมาลี งามเนาะ
ปวดท้องปวดท้อง
งามเนาะ เปิดท้องสู้ปะลุง งามเนาะถึงเท้างามเด้อเนาะ เอ๊ะเอื้อยเยอะก็หัวปุยปุย นะ
ถูก ถึงต้นท้องทอง
เอาละพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายปะลุงแน่
บ๊ายบาย
นอนอ่างล่าง เอื้อยกันเลย ไปละ ไก่ยังคือกระตาก